สดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิป random สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่องดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ก่อนจะไปชมคลิปกดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอด้วย แล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าหน้าช่องแม่หมอด้วยนะจ๊ะ มีทั้งสายมูแล้วก็สายไม่มูไปดูกันได้ ไปตำกันได้ ไปจิ้มไปซื้อกันได้นะจ๊ะอ้าวยังไม่ทันหัวข้อมาเลยมาแรกใบแรกเลย Page of Cup นะ คือแม่หมออะวันนี้ตั้งใจว่าจะมาในหัวข้อ วันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะมาเสียดายไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคิดหรือความรู้สึกเนี้ย คือแวบเข้ามาจากในหัวแม่หมอไงก็เลยกะจะมาทำหัวข้อนี้ให้เนาะแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนเหมือนกันเนาะแต่ทำไมมันถึงมีหัวข้อนี้ขึ้นมาในหัวก็ไม่รู้นะใบแรกก็คือมาแล้วก็คือ เด็กถือถ้วย นะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปต่อเลยละกัน เด็กถือถ้วยคือมันเป็นการเริ่มต้น คือเริ่มต้นที่แบบว่าจากสิ่งเล็กๆ จากจุดเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยนะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบถ้าเป็นความรู้สึกของเราก็คืออยากให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย มาดูแลมาเอาใจใส่มา take care เราบ้างนะ มันก็เข้ากับแคปชั่นหัวข้อนี้แหละ คือในความรู้สึกของเราตอนนี้เหมือนเราน้อยใจใครสักคนหนึ่งเนาะ คือแบบอยากให้เขามาเอาอกเอาใจ อยากให้เขามา take care อยากให้เขามาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของเราบ้าง คือมันเป็นมุมมองแบบอารมณ์น้อยใจว่าเราอาจจะไม่มีคุณค่าหรือไม่มีความสำคัญกับเขาในเวลาเนี้ย เขาอาจจะไปมัวแต่สนใจอย่างอื่นมากกว่าตัวของเราเนาะ เราก็เลยอยากจะให้เขาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญให้เวลาเราบ้างให้ความสำคัญของเราบ้าง ว่าเป็นอารมณ์น้อยใจ ถ้าสมมติว่าในวันนี้เธอไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญของฉันเนี่ย ในวันหน้าเนี่ยถ้าฉันตัดสินใจไม่เอาเธอแล้วเนี่ยฉันรู้สึกท้อรู้สึกไปไม่ไหวแล้วอะ่ะคือเธอไม่ใส่ใจไม่ดูแลไม่ take care ความรู้สึกฉันไม่เคยสนใจความรู้สึกฉันเนี่ยและถ้าในวันหน้าฉันทนไม่ไหวและฉันไม่ได้อยากมีเธอในชีวิตเหมือนกันเหมือนที่เธอก็ไม่ได้อยากมีฉันในชีวิตเนี่ย ไอการกระทำแบบนี้ของเธอคือมันไม่ได้อยากมีฉันอยู่ในชีวิตเธอถึงไม่สนไม่แคร์ฉันและถ้าในวันข้างหน้าฉันก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกับที่เธอทำกับฉันเหมือนกันเนี่ยก็คือไม่สนไม่แคร์เธอเหมือนกันเนี่ย ในวันหน้าถ้าฉันทำแบบนี้แบบที่เธอทำกับฉันเนี่ยแล้วเธอจะมาเสียใจไม่ได้นะ คือฉันก็อยากให้เธอใส่ใจเหมือนที่ฉันใส่ใจให้เธอกับเธอฉันก็อยากให้เธอเอาอกเอาใจฉันเหมือนที่ฉันเอาอกเอาใจเธอคือความรักของเราสองคนเนี่ยมันต้องเท่าให้เท่ากันแล้วก็รับเท่ากันไม่ใช่เธอมารับจากฉันอย่างเดียวแล้วแต่เธอไม่เคยให้ฉันเลยฉันก็ไม่โอเคนะอ่ะ หัวข้อมาแล้วแล้วก็เข้ากับแคปชั่นเหลือเกินใบแรกที่ปลิวไปอ่ะ แล้วมาดูซิว่า ถ้าสมมุติว่าเธอเลือกที่ว่าเธอไม่อยากจะไปต่อแล้วเธอรู้สึกท้อเหลือเกินแล้ว คือเธอจะไม่เอาแล้วเธอจะถอยฉากหันหลังจากความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ย ให้พี่ไพ่สำรับดวงใจสำรับเนี้ยที่ดวงใจเก่งมากเนี่ยไปล้วงความรู้สึกของเขามาซิว่าถ้าในวันนี้เธอตัดสินใจแล้วเธอรู้สึกน้อยใจเธอเหนื่อยเต็มหัวใจแล้วเธอไม่อยากสู้ต่อแล้ว คนอย่างเขาเนี่ยมันจะคิดหรือรู้สึกหรือว่าตื่นรู้อะไรได้บ้างไหมนะอย่าให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเลย อย่าเยอะเหนื่อย <laughs> พูดมากแม่หมอก็จะเหนื่อยนะจ๊ะ สามถ้วยเดี๋ยวแม่หมอเปิดทีละชุดแล้วก็อ่านคำทำนายให้เนาะ สองไม้เท้า Justice อ่ะเดี๋ยวแม่หมอเปิดทีละสามใบก่อน คือใบแรกคือผิดใบแรกคือสามถ้วย ใบที่สองสองไม้เท้าใบที่สาม Justice ก็คือคุณมองว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เธออ่ะคือมีแต่ความสุขในชีวิตของเธอแต่ความสุขของเธอมันไม่มีฉันนึกออกไหมคือความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ยุติธรรมมันไม่เท่ากัน ถ้าเธอมีความสุขอ่ะเธอก็ต้องให้ฉันมีความสุขด้วยไม่ใช่เธอรับแต่ความสุขจากฉันอย่างเดียวแต่เธอไม่เคยให้ฉันตอบคือชีวิตของเราอ่ะ มันก็เป็นเหมือนสองไม้เท้าที่เราจะต้องเดินเคียงคู่กันไปในตลอดเส้นทางของชีวิต นั่นแปลว่าเราอยากจะมีกันและกันเดินเคียงข้างกันไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอ่ะอยากเดินเคียงข้างกันตลอดชีวิตเนี่ยเราก็จะต้องมีความสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านถ้าเธอสุขฉันก็ต้องสุข ไม่ใช่ว่าเธอสุขอยู่คนเดียวฉันก็เน่าไม่ใช่คือแบบถ้าเธอสุขฉันก็ต้องสุขถ้าเธอทุกข์ฉันก็จะทุกข์เป็นเพื่อนกับเธอเราจะต้องอยู่เคียงข้างกันแบบนี้มันถึงจะเป็นความรักที่ยุติธรรมเสมอภาค เท่าเทียมกันแต่ในวันนี้ มันไม่ใช่มันกลายเป็นว่าเธอมีความสุขอยู่คนเดียวแต่ฉันไม่มีความสุขอะไรใดๆและเส้นทางเนี้ยระหว่างเราสองคนน่ะมันจะไปกันรอดได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีความยุติธรรมให้กัน ไปต่อ อารมณ์เริ่มมาแล้วนะมันเริ่มขึ้นไป60องศาแล้วนะอารมณ์อะ ราชาถือถ้วย อ่ะฮะราชินีถือถ้วย มาละ หนึ่งเหรียญ คืออ่ะอย่างแม่หมอ จริงๆอ่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยด้วยนิสัยโดยเนื้อแท้ของเธออ่ะเธอก็เป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่รักครอบครัวนะแต่ว่าในวันนี้ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ไม่รู้อะไรก็ตามที่มันทำให้เธอกระทบกระเทือนนิสัยของเธอจนทำให้เธอเปลี่ยนไปแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเธอเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญในความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างฉันกับเธอ ยังอยากให้ฉันกับเธอเนี่ยยังคงมีความสัมพันธ์ มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์น่ะกันไปที่แบบมั่นคงและยาวนานเนี่ย เธอก็ต้องเปลี่ยนนิสัย ถ้าเธอคอยดูแลคอยเอาใจใส่ฉัน เป็นคนรักครอบครัวเป็นพ่อบ้าน ให้ความอบอุ่นดูแลครอบครัวที่ดี ฉันก็จะคอยดูแลคอยเอาใจใส่เธอ ดูแลเธอแบบดีเหมือนกัน เธอทำดีกับฉันแบบไหน ฉันก็จะทำดีกับเธอแบบนั้น เธอให้ความอบอุ่นกับครอบครัว ฉันก็จะให้ความอบอุ่นกับครอบครัว ความรักของเราอ่ะ มันก็จะมั่นคงและถาวรตลอดไป คือฉันน่ะก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้งหนึ่งนะ ฉันน่ะยังเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนอยู่ ฉันยังอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมันยังไปต่อกันได้ ถึงแม้ในวันนี้ฉันจะรู้สึกน้อยใจหรือเสียใจกับสิ่งที่เธอกระทำกับฉัน เหมือนฉันไม่มีคุณค่าไม่มีความสำคัญไม่มีตัวตนกับเธอ แต่ฉันก็ยังหวังว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันจะยังไปกันต่อได้ ถ้าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ฉันก็พร้อมที่จะเปลี่ยน ในทิศทางที่ดีได้เช่นกัน ฉันก็จะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนกับเธอ เธอทำดีมาฉันก็จะดีตอบ ถ้าเธอร้ายมาฉันก็พร้อมที่จะตัดเธอแล้วก็จบกับเธอเหมือนกัน ต่อให้ฉันจะรักเธอมากแค่ไหน แต่ว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้ฉันจะต้องฝืนอยู่เพียงผู้เดียวฉันก็ไม่เอาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเธออยากได้ด้านไหนจากฉัน เธอก็เอาด้านนั้นมาแลก ถ้าเธออยากได้ด้านดีของฉัน เธอก็เอาด้านดีของเธอมาแลก แต่ถ้าเธออยากได้ ฉันในด้านของนางมารร้าย เธอก็ร้ายกับฉันมา และเธอจะได้เห็นนางปีศาจจากฉันนะจ๊ะ นะ เมื่อกี้60องศา ตอนนี้เริ่ม70องศาแล้วนะ ร้อยมาไหลนะ เกตทาวเวอร์แน่ แมวน้อยลอยน้ำ อัศวินถือถ้วย ยังหน้าบานอยู่นะ แก อีตานี่70องศาแล้วแกยังหน้าบานลอยและเลื่อนลอยน้ำอยู่เหรอ อีแมวน้ำ ฮะ แกยังลอยคอได้อยู่นะจ๊ะ ยังหน้าบานได้อยู่ เดี๋ยวเจอนางปีศาจนะจ๊ะ สตาร์ สีทั่ว ไอ้สีไปเท้า เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติว่า เธออะแบบประมาณว่า ถ้าเขาเจอเธอในด้านมืดนะ เอาจริงๆ มันจะทำให้คนคนนี้รู้สึกตัว เหมือนตื่นรู้ เหมือนสะดุ้งสะเทือนอะเหมือนแบบ ขาเราลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วไปโดนท่อไอเสียร้อนๆนะมันจะมีสะดุ้งสะเทือนแบบนั้นแหละ มันจะมีแบบ มีแรงกระตุกอะไรประมาณนั้นอะ มันก็จะทำให้อีตาแมวน้ำหน้าบานเนี่ยประมาณว่า เอ้ยเธอ เธออย่าอารมณ์เสียสิอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แค่ยุ่งกับงานฉันก็แค่หลั่นล้าสนุกกับเพื่อนไป ชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะฉันไม่ได้มีอะไรฉันก็ยังรักเธอเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเหมือนแบบอ่อนๆเคลียร์ๆหน่อยอะไรเงี้ย คือแบบก็เหมือนจะรู้ตัวตัวเองผิดก็จะเข้ามาอ้อนเข้ามาง้อประมาณแบบ เอาอกเอาใจอ่ะประมาณนั้นอ่ะ รู้สึกผิดแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ขอโทษโดยตรงอาจจะแบบอ้อนๆมาก่อนตัวเองตัวเองอย่าโกรธเขาเลยนะอะไรเงี้ยคือแบบน่ารักเหมือนงุ้งงิ้งงิ้งเหมือนลูกแมวน้ำตัวน้อยอ่ะมาอ้อนเป็นลูกหมาลูกแมวอ่ะ เพราะอะไร ในสายตาของเขาอะเธอคือดวงดาวเธอคนที่สำคัญที่มีคุณค่าต่อหัวใจเขาแหละเพียงแต่ว่า มันอาจจะมีความเรื่องของอะไรความเคยชินไหม เนาะคนเราอยู่ด้วยกันทุกวันมันก็จะมีความเคยชินละเลยปล่อยปละละเลยไปบ้างหลั่นล้าหลุดกรอบไปบ้างอะไรเงี้ย เขาก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าในสายตาเขาในความรู้สึกของเขาอะเธอมันก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเขาเสมอเธอคือดวงดาวเป็นนางฟ้าของเขาเสมอแหละเพียงแต่ว่า มันก็อาจจะมีช่วงเวลาบางช่วงที่เขาอาจจะหลุดโฟกัสหลุดกรอบหรือเพลินกับชีวิตมากไปหน่อย พอคุณกับเขาเนี่ยมันจะต้องแยกจากหรือมีความห่างกันจริงๆอ่ะเขาก็ยอมรับตรงจุดนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่าในสายตาของเขาอ่ะเธอก็คือคนสำคัญเธอคือคนสวยของฉันเธอคือคนหล่อของฉันแล้วอ่ะเธอจะไปเป็นของคนอื่นอ่ะไม่ได้ฉันยอมไม่ได้หรอกนะในความรู้สึกของเขาเพียงแต่ว่ามันอาจจะหลุดกรอบหลุดเฟรมคือห่างกันไปบ้างเพราะว่ามัวแต่ไปสนุกสนานหลั่นล้ากับชีวิตของตัวเองจนมากเกินไปนะแต่ก็บอกได้เลยว่าเธอกับเขาอ่ะมันมีความมั่นคงกันอยู่มันเขาเรียกอะไร มันห่างกันไม่ได้หรอกมันก็อาจจะเป็นแบบเหมือน feel พ่อแง่แม่งอนอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ความรู้สึกที่แท้จริงภายในใจอ่ะมันยังมั่นคงเป็นกันและกันอยู่เธอก็รักเขาเขาก็รักเธอเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความเคยชินอยู่ในนั้นแต่อย่าลืมนะที่แม่หมอเปิดให้อ่ะจำได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย ราชาถือถ้วยกับราชินีถือถ้วยอ่ะคือเธอเป็นคู่กันนั่นแหละเพียงแต่ว่านั่นแหละลิ้นกับฟันนะเธอมันก็เป็นธรรมดาที่ว่ามันจะมีพ่อแง่แม่งอนกัดกันบ้างกระทบกันบ้างเธอเหมือนเธอเคี้ยวข้าวในปากบางทีเธอยังกัดกระพุ้งแก้มกัดลิ้นเธอเลยอ่ะ มันก็เหมือนกันประมาณนั้นแหละคนเราอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะ มันก็มีอดกระทบกระทั่งกันบ้างงอนกันบ้างห่างเหินกันบ้างละเลยกันบ้างนะแต่มันก็ให้อภัยกันได้เพราะว่าความรักระหว่างเธอกับเขาอ่ะมันก็ยังมั่นคงและชัดเจนมีกันและกันอยู่อ่ะ มันไม่ไปไหนหรอกอ่ะขอสรุปอีก3ใบ แล้วง้อกันแล้วเขามาง้อแล้วมาอ้อนอกใจแล้วเธอใจอ่อนปะ Hermit แหมทำเป็นนิ่งนะนิ่งใช่ไหมเล่นตัวเด้7เหรียญให้บทเรียน อ่ะขออีกไป เอ้ย อุ้ย อ่ะสรุปก่อน ใบแรก Hermit ใบที่สองเจ็ดเหรียญใบที่สามเก้าไม้เท้าก็คือว่า คือถ้าสมมติว่าเขามาง้อเธอนะประมาณว่าตัวเองยังโกรธเขาเลยนะเขาก็แค่แบบหลุดฟอร์มไปบ้างอะเขาก็แค่มัวแต่เพลินกับชีวิตเขาไปบ้างเขามัวแต่ไปติดเพื่อนมากไปบ้างเล่นเกมเยอะไปบ้างอะไรเงี้ยเธอก็อย่ามาง้ออย่ามาโกรธเขาเลยนะดีกันนะอะไรเงี้ย เธอก็จะทำแบบ Hermit นิ่ง เนี่ย เธอก็จะนิ่งใส่เขา เมินใส่เขาเฉยใส่เขา เนี่ย เล่นตัว เล่นตัวเพราะอะไร ให้เขาได้บทเรียนเจ็ดเหรียญ ให้เขาแบบ ได้รับผลของการกระทำให้สำนึกนั่นแหละเจ็ดเหรียญ ตัวเอง ดีกันนะเขาผิดไปแล้ว ตัวเอง เงี้ย <laughs> เงี้ย เล่นตัวให้เขาสำนึกผิด เออ <laughs> ให้เขาสำนึกผิดว่าไอ้การกระทำของเขาเนี่ยมันทำให้เราเสียความรู้สึกนะ ถ้าแกยังทำแบบนี้อีกฉันจะไม่ให้อภัยนะฉันจะโกรธแกจริงๆนะและแกจะได้รับบทเรียนหนักกว่านี้นะอะไรประมาณนี้แกก็ให้ได้รับบทเรียนและเขาก็จะดูสิดูตาหมีแพนด้าเด็ น้ำตาแบบจะร้องไห้แล้วอะคือแบบ มีความกลัวมีความหวาดระแวงเฮ้ยแฟนกูจะทิ้งกูจริงเปล่าวะเมียกูจะทิ้งกูจริงเปล่าวะผัวกูจะทิ้งกูจริงเปล่าวะอะไรเงี้ย มันจะมีความรู้สึกนั้นอะ <laughs> มันก็มีความน่ารักก็บอกแล้วเธอกับเขาเป็นคู่กันแต่กันไม่ขาดแล้วมันก็จะมีแบบ ลิ้นกับฟันอะมีความจบท้ายแบบน่ารักอะ มีการนิ่งแล้วก็แบบให้เขาสำนึกผิดอะ และอีตาแฟนเราก็จะแบบ โหน้ำตาคอเบ้าอะไรเงี้ยเขาสำนึกผิดแล้วอะตัวเองให้อภัยเขานะเขาสำนึกผิดแล้วอะอะไรเงี้ย <laughs> เอ้ยมันมีความน่ารักตะมุตะมีตั้งแต่อ่านไพ่มา feel นี้คือแบบโคตรน่ารักเลยอะ ขอน้อมรับพลังงานดีๆนี้ด้วยนะเอ้ยแต่มันน่ารักจริงนะแกคือแบบ เริ่มต้นเหมือนจะโหดร้ายนะแต่จบแบบมุ้งมิ้งมากอะแม่หมอขอน้อมรับพลังงานนี้ด้วยใจนะจ๊ะถ้าใครชอบพลังงานแบบนี้ก็น้อมรับกันไปเด้อแบ่งปันพลังงานดีๆให้กันและกันจ้าวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย